เออเฮ้ยมันเป็นสีเขียว
จะจะ
ดูที่มันไหลออกมาเป็นสีเขียวอุ้ยอุ้ยสีเหลืองออกมาแล้ว
เฮ้ยดูมีสีเหลืองด้วย โอ้มีสีเหลืองด้วย
สีเหลืองออกมานี่แล้ว ต่อไปจะเป็นสีอะไรน้องๆจำได้ไหมว่าเมื่อกี้เราใส่สีอะไรลงไปบ้าง
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โอ้โอ้
นี่ เอ้ยออกแล้ว เอ้ยจะออกไหม
โอ้
จะออกไหม
ยังไง
เอ้ยมาแล้
โอ้ มาแล้วสามสีเลย
วสีแด ง
อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับ
โอเค อ่าสวัสดีครับวันนี้ป๊าป๊ากับหมามีนะครับมีการทดลองสนุกสนุกที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ น้องๆอยากรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้น้องบุรินทร์ด้วยนะครับ
ข้างล่างเลย
ถ้ากดแล้ว
กดเลยกดเลย
ไปดูกันเลย
อ่ะ เดี๋ยวมามีจะมาบอกมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อันนี้ก็อย่างแรกเลยคือขวดน้ำนี่ ตัดข้างบนแบบนี้ แล้วก็เจาะรูตรงนี้เพื่อที่จะเอาหลอดใส่เข้าไปให้น้ำมันไหลออกมาได้นะ นี่ตัดเรียงลำดับกันเลย แล้วอันนี้ก็เป็นขวดน้ำเหมือนกัน นี่ ตัดแบบนี้เพื่อที่จะเอามันใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็สีผสมอาหาร สีอะไรก็ได้ตามใจเลย อยากใช้สีอะไรก็เลือกได้เลย
นี่นะครับน้องๆก็คือ เราจะเอาสีผสมอาหารเทลงไปในน้ำ
อ่ะบุรินเทเลยครับ อันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว
โอเคพอแล้วอ่ะเอาหลอดคนครับ
เอาหลอดคน คนให้มันเข้ากันเลยครับ
ว้าวดูดิโอ้โห
อุ้ยสีเข้มมาก บุรินใส่เยอะ สวยไหม
สวย
บุรินสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Green
โอเค
สีเขียวสวยจัง สวยมากๆไปก็สีเหลือง
โอเค
อ่า นี่
Yellow
วางไว้แบบนี้
แล้วก็เทลงไปนะครับ
อ่ะ เทลงไปในนี้เลย เทแบบนี้ เทลงไปก่อน
ลงไป แล้วก็มันจะลงไป
โอเค ต่อไปบุรินเอาสีอะไรครับ
สีเหลือง
โอเค อ่ะ สีเหลืองเทเลย
ได้ไหมครับโอ้ยสีก็ได้
อ่ะ อันนี้นึง อีกนิดนึง
โอเค
อ่ะ เอาหลอดคนเลยครับ
อ่ะ มาครับว่าเก็บให้ โอ้โห
แล้วก็คน
สวยไหม
สวย
อ่ะ คนให้มันเข้ากันเร็ว
มันเป็นตีมันมัน มันสีเหลืองไข่ดาว
เหมือนไข่ดาว
สีเหลืองไข่ดาว
เหมือนไข่ดาวเลยเหรอ
สีเหลืองไข่ดาวเลย
ใช่
เข้าป่ะโอเค
โอเคครับ พอคนเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาเท
โอเคก็เทแก้วต่อไปที่เราทำไว้
เหมือนเดิม
เป็นสีแดง
นี้ ลินลินชอบสีอะไรที่สุด
สีแดง
สีแดงเหรอ
กับสีเหลืองกับสีเขียวชอบชอบทุกสีเลย
อืม จริงเหรอ
จริง
อ่ะ ต่อไปเป็นสีสุดท้ายสีอะไรครับ
สีแดง
โอเค เทเลย ออกไหม
ค่ะ
โอเค
เยอะๆ
โอเคไป พอยัง
อ่ะหลอด
อ่ะเอาหลอดคน โอ้ยสีแดงสวยดูดิมาดูแก้วสวยมาก สีแดงมันอ่อนจังเลยอ่ะ เทอีกไหม มีอีกไหม
ไม่อีก
อ่ะน้องลินเทอีกสิ
สีเขียวอีก
เอาสีแดง สีแดง
สีแดง
เอาสีแดงมาเทอีกสิ มันอ่อนจัง ให้ป๊าช่วย มีอีกปะโอ้ดูดูดู สวยมาก เอาลินคนเลยครับ ต่อไปก็จะเทใส่แก้วสุดท้าย นี่ชั้นล่างสุดแบบนี้เลย
แล้วต่อไป
อ่านี่ก็เป็นขั้นตอนการทดลองแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องบุรินทร์เทน้ำใส่ลงไป อ่ะ น้องบุรินทร์เทเลยครับ
อ่ะ
อืม
นี่นะ
นี่เทน้ำลงไปในนี้ นี่ดูน้ำที่มันไหลออกมานี่ สีเขียว ดูมานี่ยังดูว่าสีอะไร
จะจับโอ๊ย
เออเฮ้ยมันเป็นสีเขียว
จะจับ
ดูสิมันไหลออกมาเป็นสีเขียวอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยดูมีสีเหลืองด้วย
สีเหลืองออกมาแล้ว
โอ้มีสีเหลืองด้วย
สีเหลืองออกมานี่แล้ว ต่อไปจะเป็นสีอะไรน้องๆจำได้ไหมว่าเมื่อกี้เราใส่สีอะไรลงไปบ้าง
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โอ้โอ้
นี่ เอ้ยออกแล้ว โอ้ยจะออกไหม
โอ้
จะออกไหม
ยังไง
เอ้ยมาแล้
โอ้ มาแล้วสามสีเล
วสีแด ง
ย
เออไม่ได้กูจะจับมัน
น้องๆสงสัยไหมว่าทำไมน้ำแต่ละแก้วมันถึงออกมาคนละสี
สวย
อยากรู้เฉลยไหม ถ้าอยากรู้เฉลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้องบุรินทร์นะครับ ดู บุรินทร์ชอบไหม ดูสิ สีเขียว สีเหลือง สีแดง อ่ะ มามีจะมาเฉลยนะว่าทำไมน้ำมันถึงไหลออกมาคนละสีแบบนี้ น้องๆจำตอนที่มามีบอกอุปกรณ์ได้ไหมที่มันจะมีแก้วสองแบบนี่ อันนี้คือแบบแรกใช่ไหม และนี้มันจะมีแบบที่สองนี่ แก้วเล็กๆอยู่ในนี้ โอ้ยดึงยาก เดี๋ยวมีออกมาให้ดู นี่เห็นปะ แก้วที่สองที่เราใส่ลงไป แล้วเมื่อกี้น้องบุรินทร์ก็เติมน้ำใช่ไหม แล้วพอเติมเข้าไปอ่ะน้ำมันก็จะดันน้ำสีๆเนี่ยไหลออกมาแต่ละชั้นนี่ มันก็เลยไหลออกมาไม่เหมือนกันเห็นไหม สีเขียว สีเหลือง สีแดงนี่ โอเค คลิปการทดลองก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ว้าย